สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู Bitcoin เช่นเคยนะครับ พร้อมกับมาอัปเดตเหรียญ Altcoin นะครับที่ผมได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างแรกผมจะขอมาเริ่มที่ Bitcoin นะครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง แล้วมีความน่าสนใจตรงไหนเข้ามาบ้างนะครับ ผมต้องบอกได้ว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังดูไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันก็ยัง sideway อยู่ในบริเวณแถวนี้แหละนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาเนาะ แต่จะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราดูได้แน่ๆนะครับ ก็คือเส้นสีเขียวกับเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในภาพรวมใหญ่นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้เลยนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีเหลืองตัดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวนะครับ ช่วงบริเวณนั้นมักจะเป็นจุดต่ำสุดเห็นไหมครับ พอเส้นสีเหลืองตัดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว ช่วงบริเวณนี้นะครับเป็นจุดต่ำสุดเห็นไหมครับ ปี 2019 ช่วงบริเวณนี้ก็เป็นจุดต่ำสุด ปี 2022 ช่วงบริเวณนี้ก็เป็นจุดต่ำสุดนะครับ ทีนี้ในทางกลับกันเนี่ยพอเส้นสีเหลืองตัดขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียว เป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันเนาะ แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีในระยะยาว ถามว่าทำไมนะครับ เพื่อนๆมาดูนะ พอเส้นสีเหลืองตัดกับเส้นสีเขียวขึ้นมานะครับ ปี 2016 มีการย่ออย่างแรงลงมาเห็นไหมครับ พอเส้นสีเหลืองตัดขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียว มีการย่อลงมาอย่างแรงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ถือยาวนะครับ เป็นสายเน้น spot ระยะยาวเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ การย่อลงมาเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเรามองโดยภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าบิตคอยน์ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เกิดการตัดขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเทรดระยะสั้นนะครับ ระยะสั้นของผมเนี่ยก็คือประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนอย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่บิตคอยน์อาจจะมีการตกลงมาได้นะครับ ทีนี้ผมอยากให้มาดูอีกเส้นหนึ่งประกอบนะครับ ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับพอผมใส่เส้นสีแดงเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะงงแล้วว่าผมใส่เข้ามาทำไมใช่ไหมครับ ที่ผมใส่เข้ามาคือผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า Bitcoin ไม่เคยเกิดสัญญาณนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ คือแน่นอนถ้าเกิดเราดูแค่ 2 เส้นเนี่ยนะครับ มันทำกันปกติเนาะตัดขึ้นตัดลงนะครับ แต่เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูในประวัติศาสตร์มาเลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเส้นสีแดงเนี่ยนะครับเป็นเส้นที่คอยรับบิตคอยน์มาโดยตลอดถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูปัจจุบันนะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยกำลังจะขึ้นไปตัดยืนเหนือเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งผมก็การันตีไม่ได้นะครับ ว่าพอมันตัดกันแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ จากที่ผมเห็นเนี่ยนะครับคือ 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์เนี่ยมันอาจจะตัดกันแล้วนะครับ ให้เราเตรียมตัวและรอดูไว้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับผมตอนนี้นะครับ ผมยังยืนยันคำเดิมนะ ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า Bitcoin ไม่ใช่จุดที่ควรเข้าแล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณได้กำไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการได้กำไรที่เล็กน้อยนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงที่เราควรจะซื้อเนี่ยนะครับ มันคือจุดเหล่านี้ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ตั้งนานแล้วเนาะว่าเพื่อนๆครับผม all in ทั้งหมดแล้วนะครับ ในจุดบริเวณแถวนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครพลาดนะครับ ผมแนะนำให้รอไม้หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนถือระยะยาวเนาะทีนี้นะครับเรามาดูกันที่โซกันบ้างนะครับโซนะครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับว่ามันยังมีแรงซื้อขึ้นมาได้อยู่นะครับ ตอนนี้โซเนี่ยได้มีการพุ่งขึ้นมานะครับ แตะในช่วงเส้นประมาณราคา 119 ไปแล้วถูกไหมครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าโซยังดูดีนะ ยังมีแรงซื้อได้นะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าโซนเนี่ยมันมีเส้นต้านนะครับอยู่ที่ช่วงประมาณ 119 นะครับแล้วอีกทีก็คือ 141 เนาะถ้ามันมาชนเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่คนอาจจะ take profit ได้นะ ถ้าเกิดตรงนี้มันทะลุขึ้นไปจริงๆนะครับมันก็อาจจะไปที่ 141 นะครับก็ราคาประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นต่อเนี่ยก็แปลว่ามันชนตรงนี้แล้วจบแล้วนะครับคนเขาได้ทำกำไรกันไปพอสมควรแล้วเนาะโอเคครับทีนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังก็คือเหรียญ OKB นะครับ OKB ผมต้องบอกว่าเป็นเหรียญของ Exchange OKX นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อเหรียญ OKB นะครับก็สามารถสมัคร OKX ผ่านผมโดยการสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า OKB เนี่ยได้ขึ้นมาเกินเท่าหนึ่งแล้วถามว่า OKB เนี่ยยังสามารถขึ้นต่อไปได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมต้องบอกว่า OKB ได้ลงมาชนเส้นรับนะครับ เป็นเส้นที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นนี้นะครับแท่งเทียนเนี่ยมันทำ higher high ก็จริงนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างกังวลนะครับ RSI เนี่ยมันทำ higher low นะครับ คือมันทำ high ใหม่ที่ต่ำกว่า high เก่านะครับแต่แท่งเทียนเนี่ยทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เก่านะครับพูดง่ายๆนะครับมันเป็นลักษณะของ bearish divergence นั่นเองนะครับก็ผมค่อนข้างกังวลถ้าเกิด bearish divergence นี้เล่นนะครับมันอาจจะทะลุลงมาชนเส้นสีเหลืองเส้นที่ 2 ก็ได้นะครับเหรียญสุดท้ายนะครับก็คือเหรียญ BGB นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับก็จะขอพูดให้ฟังอีกรอบแล้วกันนะครับว่าเหรียญ BGB คือเหรียญของ Exchange BitGet นั่นเองนะครับก็สามารถสมัครผ่านผมได้นะครับโดยการสแกนตรงนี้นะครับก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับในการเทรดฟิวเจอร์และ spot ตลอดชีวิต ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับว่า BGB เนี่ย สำหรับตัวผมถ้าเกิดใครยังไม่มีของนะครับผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปเข้านะครับถึงแม้ว่ามันจะทำ higher high นะครับที่สูงกว่า high เก่านะครับแต่ RSI ของมันนะครับได้ทำ higher low เหมือนกับ OKB เลยนะครับมันเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าอาจจะมีการย่อได้นะ แล้วจุดที่ผมคิดว่ามันควรจะย่อลงมาชนเนี่ยคือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันย่อเร็วมันก็อาจจะอยู่ที่ราคาประมาณ 0.51 นะครับแต่ถ้าเกิดมันย่อไม่เร็วเนาะมันก็อาจจะเป็นการ sideway อยู่เงี้ยนะครับไปเรื่อยๆแล้วมาชนตรงเนี้ยมันก็อาจจะสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะครับแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดใครจะไปเล่นฟิวเจอร์เนาะบางคนอาจจะไป short เลยนะครับคุณก็อย่าเล่นเกินตัวแล้วกันนะครับอย่าเล่นอะไรที่มันแบบขึ้นลงเยอะๆแล้วพอร์ตแตกเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำเนาะมันได้ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมไม่ได้บอกว่าการที่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันจะขึ้นต่อไม่ได้นะตอนแรกเราเห็นมันขึ้นมา3เท่าเนาะเหมือนเยอะใช่ไหมครับบางทีมันอาจจะขึ้นไป10เท่า100เท่าเลยก็ได้นะครับส่วน Stochastic RSI นะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับผมอยากให้มัน ตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างล่างก่อนนะครับ เป็นจุด oversold นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นจุด oversold เนี่ย เวลาเราซื้อเนี่ย มันเป็นจุดที่ค่อนข้างคุ้มในการซื้อมากกว่าที่จะขายนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตอนนี้ BitGet นะครับสำหรับคนที่สมัครผ่านผมนะครับ หลังจากที่คุณลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับ คุณก็สแกนลิงก์นี้นะครับ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ ง่ายมากนะครับ แค่คุณยืนยันตัวตนนะครับ แล้วฝากเงินเข้ามา 50 USDT แค่นั้นเองนะครับ พอจบกิจกรรมปุ๊บ คุณจะได้รับทันที 50 USDT แบบคนอื่นๆเขานะครับ นี่นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นสมาชิกเก่านะครับ คุณจะได้รับทันทีนะครับ 10 BGB โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ